สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ สุดเศร้า สูญเสียคุณแม่ ตุ๊ก ดวงตา แจ้งข่าวสุดเศร้า สูญเสียคุณแม่ จากกรณีที่ตุ๊ก ดวงตาได้มีการแจ้งข่าวเศร้าผ่านทางอินสตาแกรม ตุ๊ก ดวงตา ที่สูญเสียคุณแม่ และได้มีการแจ้งกำหนดการโดยระบุข้อความว่า วันนี้ เก้า กรกฎาคม หกห้า คุณแม่ได้จากไปด้วยอาการสงบ คืออ่อนแรงและหลับไปเฉยๆ บุญกุศลใดที่แม่และลูกรวมถึงหลานๆได้เพียรทำและสะสมมาอย่างสม่ำเสมอ จงขอเป็นปัจจัยหนุนนำทางสว่างให้แม่เดินทางครั้งสุดท้ายจากภพนี้ไปสู่ภพภูมิที่เป็นสุคติในสัมปรายภพด้วยเทอญ กราบลาแม่ด้วยความเคารพรัก แม่จะอยู่ในใจของพวกเราตลอดไป รักและคิดถึงแม่จ้ะ ขอขอบคุณข่าวจากสยามนิวส์ครับ และขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ